สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำร้านค้าใหม่บน Shopee ในเคสที่ว่าถ้าเกิดมีลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าแบบเก็บเงินปลายทาง ร้านค้าจะต้องทำยังไงบ้าง เพราะว่าพอลูกค้าสั่งแบบเก็บเงินปลายทางมา ไม่เห็นมีปุ่มให้ร้านนะคะ พิมพ์ใบปะหน้าเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่อยๆไปกันเพื่อที่เพื่อนๆนะคะ จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ หมูจะยกตัวอย่างเป็นร้านค้าหมูนะคะ สมมุติว่ามีลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้า ในร้านค้าของเราแล้วลูกค้าเลือกแบบเก็บเงินปลายทาง เราที่เป็นร้านค้านะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะว่า มีคำสั่งซื้อใหม่ โดยผู้ซื้อท่านนี้นะคะ ได้เลือกแบบเก็บเงินปลายทาง กรุณาอย่าทำการส่งสินค้าจนกว่าเราจะแจ้งคุณ แปลว่าถ้าเกิดเราได้รับข้อความแบบนี้นะคะ คือเราต้องรอ 30 นาที เพราะระบบ Shopee นะคะ ใช้เวลา 30 นาที ในการยืนยันคำขอเก็บเงินปลายทางนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะ ร้านเนี่ยจะยังไม่สามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้นั่นเอง ก็เลยยังไม่มีปุ่มให้ร้านทำการพิมพ์ใบปะหน้านะคะ เพราะต้องรอเวลา 30 นาที ในการให้ระบบยืนยันคำขอเก็บเงินปลายทางเนาะ แต่ถ้าเป็นเคสลูกค้าที่ชำระเงินเลยชำระเงินแล้ว เราที่เป็นร้านค้านะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนว่าดำเนินการจัดส่งสินค้า ถ้าแบบนี้เราที่เป็นร้านค้าสามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้เลยทันทีค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นปลายทางนะคะ ถ้าแบบนี้เราจะยังไม่สามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้ก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าเราเนี่ยต้องรอ 30 นาทีอย่างเดียวเลย จากนับเวลาคำสั่งซื้อตรงนี้ใช่ไหมคะ เราบวกไปเลยอีก 30 นาที สมมุติว่าตอนนี้นะคะ ครบเวลา 30 นาทีแล้ว ทาง Shopee นะคะ จะแจ้งเตือนมาที่ฝั่งผู้ขายอีกครั้งหนึ่งว่า ยืนยันคำขอเก็บเงินปลายทางคำสั่งซื้อหมายเลขนี้ ผู้ซื้อ user ชื่อนี้นะคะ ได้รับการยืนยันแล้ว กรุณาจัดส่งสินค้าให้แก่ผู้ซื้อ ตรงนี้ละค่ะ รอทาง Shopee ยืนยัน เราถึงจะสามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้แล้วนะคะ เพียงเท่านี้เลย เพียงแค่เรารอทาง Shopee นะคะ ยืนยันคำขอเก็บเงินปลายทาง เราที่เป็นร้านค้าก็สามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้แล้วนั่นเองค่ะ เนื่องจากเพื่อนๆหลายท่านที่เป็นร้านใหม่ก็อาจจะแบบเกิดความกังวลว่าเอ๊ะ มีลูกค้าสั่งปลายทางมาแต่ว่าไม่เห็นให้พิมพ์ แต่ว่าไม่เห็นมีให้ คือไม่เห็นมีให้พิมพ์ใบปะหน้า ไม่เห็นมีปุ่มให้แบบกดพิมพ์ใบปะหน้าใดๆเลยนะคะ ร้านค้าใหม่ก็เกิดความเป็นกังวลว่าจะทำยังไงดีนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารอแค่เวลา 30 นาทีตามนี้เนาะรอทางระบบยืนยันนะคะ เราก็สามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้แล้วนั่นเองค่ะ หมูก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดมีอะไรมาอัปเดตจะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ